คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า VLOOKUP นะครับ คือ VLOOKUP เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับค้นหาข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในตารางนี้ครับ เป็นตารางบันทึกรายชื่อนินจาทั่วแคว้นทั้งหลาย คราวนี้นะครับผมอยากจะค้นหานินจาคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าไมโตไก คืออยากรู้ว่าไกเนี่ยเขาใช้วิชานินจาอะไรนะครับ ผมก็ทำการค้นหาครับ โดยการพิมพ์ชื่อลงไป ไก่ แล้วก็พิมพ์นะครับ ฟังก์ชันครับเริ่มต้นด้วยเท่ากับ เท่ากับนะครับ VLOOKUP วี แอล นะครับ คลิกเลยหรือว่ากดแท็บก็ได้ครับ ตามด้วย lookup value ครับ ก็ตามด้วยชื่อเซลล์ที่เราได้เก็บคำค้นหาเอาไว้นะครับ ผมได้เก็บคำว่าไกนะครับลงในเซลล์ที่ชื่อว่า ไอ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็คอมมาต่อมาครับตามด้วย table array ครับ ก็หมายถึงตารางที่เราต้องการนำคำว่าไกเนี่ยไปค้นหา โดยการลากคลุมทั้งหมดครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขครับ คือเราจะเริ่มคลุมนะครับโดยเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ที่เรานำคำค้นหามา ผมนำคำว่าไกเนี่ยมาจากคอลัมน์ H นะครับ ผมต้องเริ่มคลุมตั้งแต่คอลัมน์ H นะครับ โดยคลุมไปทางขวา อย่างนี้ครับ ด้านขวาหมดเลย ถ้าผมเริ่มคลุมจากคอลัมน์ G ตรงนี้นะครับ หรือลำดับเนี่ยนะครับมันจะ error นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็คอมมาตามด้วยนะครับ index num ครับ ก็คือหมายเลขแถว ผมต้องการค้นหาวิชานินจาใช่ไหมครับ ก็นับไปคอลัมน์ H เนี่ยนับเป็น หนึ่ง อันนี้ I เป็น สอง J เป็นแถว สาม K นะครับ เป็นแถว สี่ ตรงนี้ ก็พิมพ์เลข สี่ ลงไป แล้วก็คอมมานะครับ สุดท้ายครับก็จะเป็น range lookup นะครับ ก็จะมี สอง ค่าให้เลือกก็คือ true กับ false นะครับ หรือว่าเป็นตัวเลขเนี่ยก็เป็นเลข ศูนย์ กับ หนึ่ง นั่นเองนะฮะ ความแตกต่างครับก็คือ true เนี่ย ถ้าผมพิมพ์ผิดอ่ะ ผมพิมพ์ไกเป็น go เนี่ย มันก็จะเอาไอ้ค่าที่ใกล้เคียงมาให้ มันอาจจะเอาดาบหนังฉลามมาให้เราก็ได้ครับ แต่ถ้าผมใส่เป็น false นะครับ ถ้าไม่เจอข้อมูล พิมพ์เป็น go ไม่เจอข้อมูลปุ๊บหาไม่เจอ มันจะส่งค่ามาเป็น error ครับ เดี๋ยวผมลองทำนะครับ เอาเป็น false ก่อนแล้วกัน ปกติก็จะเอามาให้นะครับ พยัคฆ์กลางที่วาตรงเป๊ะเลยนะคราวนี้ผมพิมพ์ผิดเป็น go enter ครับ มันจะ error เห็นไหมครับ แต่ถ้าครับเราเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้ครับ เป็น true พอ enter ปุ๊บเนี่ย มันจะเอาไอ้คาถาสายฟ้ามาให้ คือเอาค่าที่ใกล้เคียงมาให้ คาถาสายฟ้าจะอยู่ใกล้เคียงกับพยัคฆ์กลางทิวา ก็เลยดึงเอามาให้เรานะครับ ถ้าเราอยากจะทำมันอื่นด้วยล่ะ อยากจะให้ค้นหาว่าอาซึมะใช้วิชานินจาอะไร ชิโนะนะครับ วิชาอะไร เราก็ทำการลากสูตรลงมาครับ คือ copy สูตรลงมา แต่ว่าก่อน copy เนี่ย เราต้องทำการล็อกเซลล์ก่อน คือทำการล็อกตารางนี้ไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเพื่อที่ว่าล็อกแล้วเนี่ย เวลาเรา copy สูตรเนี่ยอาซึมะ ชิโนะ คิซาเมะนะครับ หรือว่าเซลล์ลงมาที่หลักทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันจะทำตามเงื่อนไขข้างบนหมดเลย ถ้าเราไม่ล็อกไว้เนี่ย มันจะไปมั่วเลยครับ มันจะไม่เจอข้อมูล เพราะว่าตารางเนี่ยก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็คลิกคุม แล้วก็กด เอฟ สี่ ครับ แล้วก็ Enter แล้วก็ลากลงมาปึ๊บนะครับ ลากลงมาปึ๊บนะครับ ก็จะได้แบบนี้อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ VLOOKUP นะครับ ในการค้นหาข้อมูล